สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถรอบด้าน
นะครับและผมเรียนย้ำนะครับว่าสื่อใหม่มีความจำเป็นอย่างมากนะใครที่รับผิดชอบเรื่องนี้ต้องดำเนินการเรื่องสื่อใหม่ ผมก็พยายามในทีมงานของวิหกนิวก็พยายามนำเรื่องราวต่างๆที่เขานำเสนอทั้งภาครัฐทั้งเอกชนที่มีการนำเสนอก็พยายามจะนำมาขยายความขยายความและอธิบายเชิงวิเคราะห์อธิบายเชิงสังเคราะห์ให้ทราบ ต้นตอของการปล่อยข่าวลือปล่อยข่าวลือยังไงผลจะเป็นยังไงนะครับผมก็นำเสนอมาเรื่อยๆทุกอย่างคงกระจ่างชัดขึ้นนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์วันนี้ไม่ใช่มองเรื่องของเนกาทีฟอย่างเดียวท่านก็มองถึงพระเนตรพระกรรณ นำปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะหญิงชาวลาวเนี่ยที่วิ่งเข้า บริเวณรถเสด็จเนี่ยไปดูแลเป็นอย่างดี นะครับก็มานำเล่านำมาเล่าให้กับหุ้นส่วนทราบนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นทั้งหมดมีสองกรณีนะอย่าเข้าใจผิดนะหนึ่งก็เป็นม็อบสามนิ้วอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงชาวลาว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น นะครับเรื่องราวของม็อบสามกีบนะครับที่ไปก่อความวุ่นวายในพิธีรับเสด็จ นะครับในงานเสด็จพระราชดำเนินนะครับและที่สำคัญนะฮะก็มีหญิงชาวลาววิ่ง แหกเข้าไปกลางขบวนไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
พระบรมราชินีทรงวางพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์ จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะถวายบังคมพระบรมรูป สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เนื่องในวันคล้ายวันปราบดาภิเษก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถรอบด้าน ทรงกอบกู้ชาติไทยเป็นเอกราชเมื่อปี สองพันสามร้อยสิบ และทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันสามร้อยสิบเอ็ด ทั้งทรงฟื้นฟูราชอาณาจักรไทยให้กลับคืนสู่ภาวะปกติ สร้างความเป็นปึกแผ่นแก่ชาติบ้านเมือง รัฐบาลจึงประกาศให้วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปี เป็นวันสมเด็จพระเจ้าตากสิน และถวายพระราชสมัญญาว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
มาแล้ว ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจ ริญ ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ
ที่น้องเนี่ยชูป้ายแล้วก็ตะโกนอื้ออึงชูป้ายไม่ผิด
แล้วชูป้ายมันผิดตรงไหนคะไม่หนูชูป้ายหนูชูป้ายเฉยๆแล้วพวกพี่เข้ามารวบเลย
ยัง
เข้ามารวบเลยค่ะ
น้องตะโกนก่อนถ้าน้องชูป้ายเฉยๆเนี่ยคงไม่มีใครทำอะไร
อ๋อถ้า
แต่น้องตะโกน
ไม่แล้วที่อ่ะ
อื้ออึงในที่สาธารณะ
ถ้าอย่างนั้นพี่มีสิทธิ์อะไรมาดึงป้ายหนูออกคะในเมื่อมันไม่ได้มีความรุนแรงใดๆเลย และการที่ประชาชนจะมารับเสด็จและแสดงความเห็นแบบนี้โดยที่ไม่ได้มีความอาฆาตมาตร้ายต่อพระมหากษัตริย์เลยไม่ได้มีกฎไม่ได้ผิดข้อไหนเลยค่ะหนึ่งหนึ่งสองก็ไม่ผิดค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้ทำอะไรหนูไม่ได้ดูหมิ่นหนูไม่ได้หมิ่นประมาทและหนูไม่ได้แสดงความอาฆาตมาร้ายต่อพระมหากษัตริย์พระราชินีองค์รัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ค่ะ
พี่ไม่ได้พูดในประเด็นนั้นพี่พูดในประเด็นที่ว่าน้องเนี่ยอ่าตะโกนอื้ออึงในที่สาธารณะ
อืม ไลฟ์อยู่ อืมค่ะ
นะครับแล้วก็เมื่อเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย เตือนแล้วน้องก็ไม่หยุด น้องก็ไม่หยุดนะครับและเหตุการณ์วันนี้เนี่ยเหตุการณ์วันนี้เนี่ย อ่า คืออ่าประชาชนเนี่ยคนอื่นเนี่ยเขานั่งนะฮะเงียบเหตุการณ์ปกติ
หนูก็เงียบค่ะหนูชูป้ายเงียบๆหนูชูป้ายเงียบๆแล้วพวกพี่เข้ามารวบค่ะ
อะไรน้องตะโกนขึ้นมาเนี่ยมัน ได้ยังไง โอ้โหมีตะโกนด้วยสิครับ
พี่มารวบค่ะมีพี่มากระชากก่อนค่ะ
ถ้าน้องถ้าน้องทำอยู่เฉยๆเนี่ยคงไม่มีใครทำอะไรหรอก
หนูบอกกับพี่แล้วว่าถ้าพี่ไม่แรงหนูไม่แรง เราคุยกันแล้วค่ะ
แล้วก็คุยกันแล้วถ้าเกิดคุยกันแล้ว
หนูแค่จะแสดงความคิดเห็น
ถ้าคุยกันแล้วแล้วน้องบอกว่าโอเค
ว่า กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยควรที่จะถูกยกเลิกและหนูแค่ต้องการที่จะแสดงความคิดความคิดเห็นให้พระมหากษัตริย์ท่านรู้ว่ากฎหมายที่ท่านอยู่เหนือประชาชนเนี่ย
ผมขอ
มันไม่เป็นธรรมค่ะแล้วมันปิด
ในเชิงงานวิเคราะห์ปรากฏว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวาสนานาน่วมผู้สื่อข่าวสายทหารได้โพสต์ข้อความคลิปวิดีโอ หญิงรายหนึ่งที่วิ่งเข้าประชิดในหลวงรอสิบนะครับขณะที่เกิดที่วงเวียนใหญ่นะครับ โดยระบุว่าเจ้าที่ได้ทำการตรวจสอบว่าหญิงเป็นหญิงชาวลาวอายุ สี่สิบสี่ ปี มารับเสด็จกับลูกชายได้ได้ใช้โทรศัพท์มือถือนะในโทรศัพท์มือถือนั้นมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สิบจำนวนมาก เธอบอกว่าเธอมีความรักศรัทธาและเทิดทูนอย่างมากและไม่มีเจตนาใดเข้าไปในการกระทำไม่สมควรแต่วิ่งเข้าไปเพราะดีใจ นะครับเมื่อเจ้าที่พูดคุยมากขึ้นก็พบว่าเธออาจจะมีสภาพจิตไม่ปกติ โดยเธอเล่าว่าช่วงหนึ่งได้พูดคุยกับพระองค์ทางโทรศัพท์และแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับวาสนารายงานต่อว่าความได้ทราบถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วนะครับโดยมีรับสั่งให้เจ้าที่ดูแล นำเธอไปรักษามีอะไรให้ทำการช่วยเหลือก็ให้ช่วยเหลือเพราะถือว่าเป็นชาวลาวที่มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารอาศัยอยู่ในประเทศไทยนะครับอีกรายหนึ่งมีสองรายนะฮะกรณีนี้มีสองราย อีกรายหนึ่งเป็นม็อบสามนิ้วไปก่อความวุ่นวายนะครับปรากฏว่า ผู้ที่ไปเฝ้าเสด็จก็ไปชูพยายามไปชูป้าย ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองผู้ที่ไป เฝ้าเสด็จก็แสดงความไม่พอใจก็กรูเข้าไปหาต่อมาเจ้าที่ตำรวจ ก็ควบคุมตัว พาตัวไปที่สน.แล้วก็ให้จ่ายค่าปรับฐานเอะอะส่งเสียงเอะอะโวยวาย หนึ่งพัน บาทนะฮะแล้วก็ทำการปล่อยตัวไปกรณีนี้เกิดขึ้นสองรายนะในช่วงเวลาใกล้เคียงกันขณะที่มีการเสด็จดำเนิน นะครับไปร่วมพิธีลำลึกนะครับพระเจ้าตากสินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์แต่ประเด็นที่เกิดขึ้นทำไมมันเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้นในช่วง เวลานี้ ในเชิงงานสังเคราะห์แบ่งเป็นสองกรณีนะครับกรณีแรกนะครับเป็นเรื่องของชาวลาว นะครับที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณานะครับดูแลนะครับต่อมาก็นำไปรักษาตัวอย่างโรงพยาบาลอันนี้คือตัวเธอซึ่งมากับลูกนะครับรายแรก นะครับที่มีความศรัทธาจะมีปัญหาโรคจิตแล้วแต่พระเจ้าอยู่หัวก็ดูแล ในฐานะพระสงฆ์นิกรแต่ กรณีรายที่สอง รายที่สองเนี่ยมีทั้งหมดสามคนนะครับไปชูป้าย นะครับไปชูป้ายแสดงความ ไม่พอใจเรียกร้องให้มีการ ยกเลิกมาตราหนึ่งสองยังไม่ทันชูป้ายเลยปรากฏว่าชาวบ้านแถวนั้นก็คือเข้าไปนะที่มาร่วมรับเสด็จ ที่ประกาศทรงพระเจริญเนี่ยก็ลุกฮือเข้าไปแล้วก็ไปคว้าป้ายไปคนที่คว้าไปเป็นผู้หญิงนะครับที่ไปร่วมรับเสด็จและแสดงความไม่พอใจแล้วก็ด่าทอพวกเธอ นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือว่า ทำไมเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้นนะครับกรณีแรกโอเคเราผมอธิบายไปแล้วกรณีที่สอง นะครับหุ้นส่วนจำได้ไหมครับผมเคยเรียนว่าเรื่องของสื่อใหม่ จะเข้ามามีอิทธิพล นะครับต่อการเปลี่ยนแปลงทางความคิดเพราะการปลูกฝังทางความคิด นะครับที่ผ่านมารัฐมนตรีว่าการกระทรวง ไอ ซี ที นะครับนะบอกว่า เปิดเผยข้อมูลน่ะสองปีมีคนแชร์ข่าวปลอมถึงยี่สิบสามล้านคนส่วนใหญ่เป็นคนรุ่นใหม่ เห็นไหมฮะเราเห็นอะไรเห็นชัดเจนว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นจากนิวมีเดียเห็นชัดเลยยี่สิบสามล้าน ไม่ใช่น้อยนะยี่สิบสามล้านครั้ง นะครับยี่สิบสามล้านคน ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งใน หนึ่งในสามของคนในประเทศแล้วกัน นะฮะถ้าเทียบหกสิบสี่ล้านคนก็หนึ่งในสามของประเทศอะ ที่ทำลักษณะเช่นนี้ ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ก่อนหน้านั้นจำได้ไหมครับว่า หากนำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปเราจะหนีไม่พ้นสถาบันจะตกเป็นเป้าหมายในการถูกโจมตี นะครับนั่นคือประการที่หนึ่ง สอง ผมเรียนไว้ว่าเรื่องนิวมีเดียจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการเปลี่ยนแปลงทางความคิด น้ำหยดบนหินหินมันยังกร่อน วันนี้เราคงเห็นชัดเจนขึ้น เด็กเหล่านี้ยังคงเข้าใจนะครับเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ผิดผิด นะครับแล้วก็แน่นอนฮะความเข้าใจที่ผิดผิดย่อมส่งผลกระทบต่อตัวเขาและพวกเขาเอง นะครับอย่างไรก็ตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์ยังคงมี พระกรุณานะฮะตอนนี้สปปสนะก็เดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีขอให้ตำรวจดำเนินคดีกับคนกลุ่มที่มาก่อความวุ่นวาย ในช่วงมีการรับเสด็จ สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะครับและผมเรียนย้ำนะครับว่าสื่อใหม่มีความจำเป็นอย่างมากนะใครที่รับผิดชอบเรื่องนี้ต้องดำเนินการเรื่องสื่อใหม่ผมก็พยายามในทีมงานของวิหกนิวก็พยายามนำเรื่องราวต่างๆที่เขานำเสนอทั้งภาครัฐทั้งเอกชนที่มีการนำเสนอก็พยายามจะนำมาขยายความขยายความและอธิบายเชิงวิเคราะห์อธิบายเชิงสังเคราะห์ให้ทราบ ต้นตอของการปล่อยข่าวลือปล่อยข่าวลือยังไงผลจะเป็นยังไงนะครับผมก็นำเสนอมาเรื่อยๆทุกอย่างคงกระจ่างชัดขึ้นนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์วันนี้ไม่ใช่มองเรื่องของเนกาทีฟอย่างเดียวท่านก็มองถึงพระเนตรพระกรรณ นำปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะหญิงชาวลาวเนี่ยที่วิ่งเข้า บริเวณรถเสด็จเนี่ยไปดูแลเป็นอย่างดี นะครับก็มานำเล่านำมาเล่าให้กับหุ้นส่วนทราบนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นทั้งหมดมีสองกรณีนะอย่าเข้าใจผิดนะหนึ่งก็เป็นม็อบสามนิ้วอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงชาวลาว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ ราชาอีกองค์ ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้อมรวมใจ ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชน ภาระนั้นมากมาย เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน ทรงเพียรเรียนรู้ ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมือง ตามรอยพระบิดา พัฒนาสยามให้รุ่งเรือง มหาวชิราลงกรณ์ ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพองชน ล้วนภูมิใจ หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน